ค่ะ สวัสดีค่ะ คำภา พาโชคเนาะค่ะ มื้อนี้แอดจะมาบอกปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะ ว่ามื้อที่แอดไปกาฬสินธุ์นี่ แอดได้เลขสามตัวของปู่กาฬสินธุ์อีหยังมาเนาะค่ะ แต่จริงๆ แล้วแอดก็ได้รู้แต่ก่อนแอดจะไปกาฬสินธุ์แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าแอดหันอยากไปเห็นด้วยตัวเองเนาะค่ะ ว่าแม่นจริงบ่ แม่นตัวนี้บ่ จั่งซี้เนาะค่ะ ก็เลยอยากไปเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองมาชมเบิ่งเนาะค่ะ ว่าเลขของปู่กาฬสินธุ์งวดนี้จะเข้าบ่เนาะค่ะ ว่าเลขของอันท่านจะเข้าตัวใดอีกเนาะค่ะ ท่านวงให้ตัวใดสำหรับงวดนี้เนาะค่ะ งวดที่แล้วของเพิ่นเนาะค่ะ ก็จะมีอยู่ มี 5 มี 6 เนาะค่ะ รองเนาะค่ะ เพิ่นเขียนว่ารอง 8 3 อาจจะมาด้วยกันเนาะค่ะ เลข 6 5 6 เลขตัวเด่นเพิ่นนะค่ะ 6 กับ 5 ค่ะ รอง 8 กับ 3 เนาะค่ะ อาจจะมาด้วยกัน มันก็มานำกันเนาะค่ะ เลขของเพิ่นงวดนี้ก็บ่ได้หนีไกลเนาะค่ะ งวดนี้ก็บ่หนีไกล ซึ่งอาจจะคล้ายๆ ด้วยซ้ำเนาะค่ะ แต่ว่าปู่กาฬสินธุ์น่ะ คือทุกงวดเนาะค่ะ ทุกงวดเลขของปู่กาฬสินธุ์จะเข้าเลขธูปนำเนาะค่ะ จะเข้าเลขธูปนำ แล้วก็เลขที่เพิ่นให้ก็เข้านำเนาะค่ะ กลับหัวก็ เดี๋ยวแอดจะกลับให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะ คือเลขธูปของเพิ่นเนี่ย จะเข้าทุกงวดเนาะค่ะ งวดนั้นก็จะเป็น 395 เนาะค่ะ งวดนั้นก็เป็น 395 ก็ซึ่งเลขเพิ่นเนี่ยจะเข้าตลอดในเลขธูปเนาะค่ะ งวดนี้แอดว่าเลขธูปเพิ่นก็งามอยู่เด้ค่ะ ก็ให้ทุกคนลองจับตามองเบิ่งเนาะค่ะ ว่าเลขของปู่งวดนี้จะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ปู่เพิ่นกะให้แอดวงให้พร้อมเนาะค่ะ แล้วว่าระหว่างตัวใดเด่น ตัวใดรองเนาะค่ะ และแอดจะมาอธิบายว่าเฮาจะเล่นแบบใดเนาะค่ะ ค่ะ เลขของปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะ จะมีงวดนี้เนาะค่ะ งวดนี้จะมีเด่นอยู่ที่ 4 แล้วก็ 6 เนาะค่ะ FC ผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะ ก็ลองมาเบิ่งของปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะ อันนี้งวดที่แล้วของปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะ ท่านจะเข้าอยู่ที่ 83 เนาะค่ะ กับเลขธูปเนาะค่ะ เลขธูปก็คือ 571 เนาะค่ะ เฮาจับคู่อยู่ที่ 71 75 แล้วก็ 15 เนาะค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะ มันก็เข้าเทิงล่างเทิงบนเนาะค่ะ บางงวดเลขของปู่กาฬสินธุ์เข้าเทิงสามตัวเนาะค่ะ เฮาเล่นหกประตูมันก็เข้าได้เนาะค่ะ เล่นไปได้ เลข เลขที่ปู่กาฬสินธุ์ ท่านบอกว่าสามตัวนี้ สามตัวนี้ นี่ค่ะ เนาะค่ะ ท่านบอกว่านี่คือตัวเด่นเนาะค่ะ 94 นี่คือตัวรองเนาะค่ะ เลข 3 ตัวของเพิ่นก็จะมีอยู่ 794 เนาะค่ะ เพิ่นให้เฮาแตะโดนแล้ว แต่แอดบ่ฮู้เนาะค่ะ เพราะว่าแอดตอนแอดไปจดน่ะ ไปเอานำเพิ่นน่ะ มันจะได้เลขแค่สามคู่นี้เนาะค่ะ ซึ่งแอดกลับมาเพิ่นผัดให้ตัวนี้นำเนาะค่ะ เพิ่นให้มื้อที่แอดกลับมาล่ะค่ะ ตั้งแต่แรกๆ พุ้นล่ะค่ะ แต่ว่าแอดบ่ได้ตัวนี้มาเนาะค่ะ พอดีน้องสาวอยู่พุ้น น้องสาวเลยโทรมาบอกว่ามีเลขสามตัวนำเนาะค่ะ มี 794 เดี๋ยวจั่งให้มาเบิ่งเอาก็ได้เนาะค่ะ แอดก็เลยไปเบิ่งเอาเนาะค่ะ เลขข้างล่างนี่เป็นเลขธูปเด้อค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้บ่แม่นเลขสูตรเลขหยังเด้อค่ะ อันนี้เป็นเลขธูปเนาะค่ะ FC ที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะ ก็จะมาเบิ่งนำกันค่ะ มาเบิ่งนำกันว่าเลขข้างล่างนี่ได้มาจั่งใดแอดจั่งซี้เนาะ ก็คือเลขธูปทางปู่กาฬสินธุ์ท่านจะจุดทุกงวดเนาะค่ะ แล้วก็เข้าทุกงวดเด้อค่ะ เลขของเลขธูปนี่เนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นจุดได้อยู่ที่ 691 เนาะค่ะ เลขแอดจับอยู่ที่ 969 เนาะค่ะ 91 แล้วก็ 61 เนาะค่ะ เลขสามตัวก็จะเป็น 691 เนาะค่ะ เลขของเพิ่นค่ะ เลขเด่นมี 4 มี 9 นะคะ รอง 8 กับ 5 เนาะค่ะ FC ลองพิจารณาเลขตัวนี้เพิ่นเบิ่งเด้อค่ะนี่ ตัวรองนี่เข้าทั้งสองตัวเลยนะคะ งวดที่แล้วนี่เข้าทั้งสองตัวเนาะค่ะ เข้ามาสองตัวเลยเนาะค่ะ ตัวเด่นงวดที่แล้วออก 717 แล้วก็ 38 แสดงว่าเข้าตัวเด่นทั้งคู่เนาะค่ะ เข้าตัวรองทั้งสองตัวเนาะค่ะ ตัวเด่นไม่เข้าเนาะ แต่ว่าตัวรองเข้าค่ะ งวดนี้เฮามาเบิ่งว่าเพิ่นให้เด่นหยัง เด่นที่ 4 และก็ 9 ตัวเด่นที่สุดคือ 9 เนาะค่ะ 9 เนาะค่ะ ให้จับคู่ได้เนาะค่ะจับคู่เล่นได้เนาะของปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะก็จะจับอยู่ที่94เนาะค่ะ85 95เนาะค่ะ ก็ให้ FC ลองจับตามองแล้วก็ลองเล่นมึงเนาะค่ะเพราะว่างวดนี้ท่านก็บ่ได้ให้หลายตัวแต่ปกติปู่กาฬสินธุ์ก็ให้บ่หลายตัวค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะจะประมาณ3ตัวเนาะค่ะเลขปกติแล้วปู่กาฬสินธุ์จะบ่ค่อยให้เลข3ตัวเนาะค่ะแต่เพิ่นบอกว่าเลข7มันตัดไม่ขาดเราเลยเอามาใส่หลักร้อยเนาะค่ะเราเลยเอามาใส่หลักร้อยมันก็เลยเป็นอยู่ที่794เนาะค่ะแอดสอบถามท่านเนาะค่ะว่า794นี่เฮาเอามาใส่795ได้บ่เพิ่นว่าได้เพิ่นว่าเนาะค่ะเพราะว่า95นี้มันเป็นตัวเด่นเนาะค่ะก็ลองมาจับตามึงเนาะค่ะและท่านบอกว่าเลขหลักร้อยอีกตัวหนึ่งก็คือเลข3เพิ่นว่านะคะแต่อยู่ที่หลักร้อยนะคะอยู่ที่หลักร้อยค่ะเอา FC ทุกคนลองเอาเลข3ค่ะสำหรับแอดช่องแอดจะมักบอกว่าบวกใส่ล่องมึงเนาะค่ะเอา3ใส่394เนาะค่ะ385จังสี่ก็ได้เนาะค่ะ395จังสี่ก็ได้เนาะค่ะลองให้FC ลองจัดมึงเนาะค่ะว่าเลขที่ท่านบอกเฮาแนะนำเฮามานี่จะเข้าบ่เนาะค่ะเลขของปู่กาฬสินธุ์แอดมั่นใจได้ค่ะและแอดก็ให้เป็นพระเอกของช่องเลยเนาะค่ะสำหรับเลขของปู่กาฬสินธุ์และกับปู่ดำเนาะค่ะแอดว่าเลขของเพิ่นเข้าดีเนาะค่ะปกติแล้วจะเข้ามาเป็นเทิงล่างและบนเลยเนาะค่ะของปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะจะอยู่ไผเขาแอดไลน์บ่ได้ก็ทักเข้ามาเด้อค่ะหรือว่าคันมีลูกมีหลานก็ให้ลูกหลานเขาเนาะค่ะสำหรับผู้ที่เฮาก็ผู้ที่อายุหลายแล้วบางคนเขาเจ้าก็เข้าบ่เป็นเนาะค่ะเข้าบ่ได้เข้าบ่ไอ้นี่บางคนก็ทักแอดมาแอดก็พยายามเอาเข้าให้เนาะค่ะบางครั้งเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านโทรมานี่ก็บ่แม่นเบอร์แอดไลน์ของท่านก็ได้เนาะค่ะมันก็บ่สามารถเข้าได้เนาะค่ะก็ลองให้ลูกๆหลานๆเนาะค่ะเข้าให้เมืองเนาะค่ะทางช่องเข้าฟรีค่ะบ่ได้มีการใส่ใจอันใดทั้งสิ้นเนาะค่ะเฮาเข้ามาอยู่เป็นแบบพี่น้องกันเนาะค่ะแบบคนเฮาถ้าได้มาอยู่นำกันแสดงว่า ดวงเฮาอาจจะถูกกันหรืออาจจะแบบมีบุญวาสนาต่อกันเนาะค่ะถึงจะได้รู้จักกันถึงจะได้มารวมกันเนาะค่ะกะทักไลน์เข้ามาได้เนาะค่ะอยู่ที่ เบอร์ add ไลน์ของเรานะคะก็อยู่ที่ 0650814804 นะคะ 0650814804 ค่ะกะให้ทุกคนลองโทรเข้ามาสอบถามแล้วก็คุยกับแอดได้เนาะค่ะแอดยินดีเนาะค่ะ เบอร์ add ไลน์เบอร์นี้เนาะค่ะถ้าโทรมาช่วงเช้านี่แอดจะบ่ค่อยได้รับเนาะค่ะถ้าโทรเริ่มโทรแต่บ่ายโมงไปนี่แอดได้รับเนาะค่ะเพราะว่าช่วงเช้านี่แอดกำลังเคลียร์งานไปถึงบ่ายโมงเนาะค่ะ แอดเคลียร์งานอยู่แล้วก็ถ้าเลยบ่ายโมงไปแล้วแอดสามารถรับโทรศัพท์ได้เนาะค่ะก็โทรมาสอบถามได้หรือว่า ท่านผู้ชมเนาะค่ะท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน สนใจที่จะบอกแนวทางทางช่องเด้อค่ะกะทักมาเบอร์นี้คือกันเด้อค่ะทักโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าจะกรุณาทางช่องว่าอยากนำเสนอแนวทางเป็นแบบนี้แบบนี้มีเลขสูตรเลข นางเลขหยังจังซี่ทางช่องก็ยินดีเนาะค่ะกะโทรมาสอบถามได้อยู่ที่ 065 081 4804 เนาะค่ะ 065 081 4804 เนาะค่ะกะผู้ใดอยากให้แนวทางทางช่องนี่กะโทรมาได้เลยเนาะค่ะ จะ แอดกะสินำเสนอแนวทางที่ ท่าน เอามาให้ทางช่องหรือว่าจะให้แอดโทรสัมภาษณ์หรือจะให้ทางช่องไปถ่ายทำหรือยังไง แอดก็ พร้อมเนาะค่ะแล้วก็โทรมาได้เนาะค่ะอยู่เบอร์ที่แอดบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนาะค่ะค่ะเลขของ ปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะFC ผู้ใหม่ที่เขามารับชมเนาะค่ะท่านผู้ชมที่เขามารับชมก็ลอง มึงเนาะค่ะว่าแนวทางของปู่กาฬสินธุ์เป็นแบบใดเข้าแบบใดเนาะค่ะก็ค่อยๆมึงก็ได้เนาะค่ะ เลขของเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้3คู่คือกันเนาะค่ะมีอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ แอดให้มึงนี่คือ มี FC ผู้ใหม่เพิ่นเข้ามาเพิ่นอาจจะบ่รู้เนาะค่ะเนี่ยก็คือจะเป็น58 83 26เนาะค่ะ เลขธูปก็อยู่17 75 15เนาะค่ะ แล้วก็517เนาะค่ะ จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะกับเขาเทิง71เทิง83เนาะค่ะ เขาเทิงสองอัน นี่แหละค่ะเลขของปู่กาฬสินธุ์นี่จะเข้าทุกรอบ รอบก่อนนั่นก็เป็น3ตัวแตกเลยเด้ค่ะ3ตัวแตก3ตัวแตกอยู่ที่เลขธูปคือกัน พวกแอดไปทำพิธีแล้วก็ไปเฮ็ดไปขอกับอันน่ะเพิ่นเนาะค่ะ ขอแล้วได้อยู่ที่395เนาะค่ะเลขมันออก935เนาะค่ะก็ผู้ที่เพิ่นเล่นเป็นเพิ่นก็ได้3ตัวเนาะค่ะ แต่กับปังกันแทบทุกคนอยู่เนาะค่ะก็ได้เงินได้หลักแสนกันอยู่เนาะค่ะงวดนี้71เนาะค่ะ71งวดที่แล้วนี่71ก็ค่อนข้างได้เยอะอยู่เนาะค่ะก็เฮาก็มาเมืองว่ารอบนี้จะปังอีกบ่เนาะค่ะ จะปังอีกบ่แต่สำหรับแอดอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ เลขมันบ่ได้หลายคู่แม่ค่ะ3คู่หนึ่งน่าจัดเลยเนาะค่ะบ่น่าจัดบ่น่าที่ว่าจะตัดออกนั่นแหมค่ะเล่นได้เลยเนาะค่ะ เลข61จังซี่แอดมักอยู่ได้ค่ะ ถึงจะออก71ไปแล้วเนาะค่ะจำได้บ่คะเลขออก71แล้วก็มาออก61คือกันจังซี่แหมค่ะแอดก็เลยมีความรู้สึกว่าแอดมักอยู่เนาะค่ะยังมักเลขตัวนี้อยู่ค่ะ อันนี้คือปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมลองเอาไปจับซื้อหามึงค่ะเลขของปู่กาฬสินธุ์นี่เลข3ตัวที่แอด ว่าสิไปมึงมาให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะก็จะมีอยู่794เนาะค่ะก็ลองเอาไปจัดไปซื้อไปหามึง จับจอง ลอตเตอรี่ก่อนเนาะค่ะเพื่อถือเด็กเลขดังมากก็สิบ่ได้อีกเนาะค่ะ เดี๋ยว มื้ออื่นแอดจะมานำเสนอของปู่สกลให้อีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ว่าปู่สกลเพิ่นจะเจาะตัวใด เฮ็ดตัวใดล่ะ แอดก็สิเริ่มเนาะค่ะ เริ่มจับตัวเด่นเนาะค่ะ ตัดคู่เด่นออกมา ให้ท่านผู้ชมเมืองว่าทางช่องตัดตัวใดออกมาให้เนาะค่ะว่า ตัวไหนน่าจะจัดเนาะค่ะ แอดจะเฮ็ดการบ้านออกมาให้เร็วๆ เพราะว่าทุกคนจะได้ซื้อหาได้ง่ายและก็รวดเร็ว จังบ่ถือเลขที่เขา อั้นและก็ดังมาเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ ของปู่กาฬสินธุ์แอดก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้แอดในเด้อค่ะ ค่ะ กด Subscribe กระดิ่งเพื่อ แอดเฮ็ด คลิปนี้ยังออกไปจะได้แจ้งเตือนท่านผู้ชมเนาะค่ะ ถ้ามึงซื่อๆบ่กด Subscribe บ่กดติดตามจังซี่เนาะค่ะ ถ้าแอดมี คลิปใหม่ๆไปท่านก็จะบ่รู้เนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยอด ยอดผู้เบิ่งมันหลายกว่ายอดผู้ติดตามแหมค่ะ จั่งใดก็กดติดตามให้นำเนาะค่ะ แล้วก็สิได้มีคลิปใหม่ๆ แนวทางใหม่ๆ มานำเสนอให้กับ FC ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ค่ะ ท้ายคลิปนี้แอดขอจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ